สวัสดีครับ ผ่านไปแล้วนะครับ สาม อี พี สำหรับ Canva เอ ไอ นะครับ อี พี แรกบันทึกข้อมูลลงชีตด้วย prompt เดียวจบนะครับ อี พี ที่สองนะครับเป็นการบันทึกข้อมูลพร้อมอัปโหลดไฟล์นะครับ จบเหมือนกันนะครับ อี พี ที่สาม ล่าสุดนะครับ ก็คือค้นหาข้อมูลนะครับ แล้วก็แสดงการค้นหาด้วยเวอร์ชันเดียวจบเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น อี พี นี้ก็คือ อี พี ที่สี่นะครับ เราจะมาทำระบบ CRUD กันนะครับ ก็คือสามารถที่จะเพิ่มข้อมูลเข้าไปนะครับ อ่านข้อมูลขึ้นมาแสดงผลแก้ไขข้อมูลได้ แล้วก็ลบข้อมูลได้ เราเรียกว่าระบบ CRUD นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ มันจะจบใน prompt เดียวได้หรือเปล่า ไม่รู้แหละ ต้องไปลุยกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เปิด Canva ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ไปที่ Canva เอ ไอ นะครับ เขียนโค้ดให้ฉันหน่อยนะครับ จากนั้นก็ไปเตรียมนะครับ Google Drive นะครับ ในที่นี้ผมมีโฟลเดอร์สำหรับจะอัปโหลดข้อมูลเข้ามาเก็บไว้นะครับ ชื่อว่าอัปโหลดนะครับ ซึ่งเราจะต้องใช้ ไอ ดี ตรงนี้นะครับ ไปใช้ในการอ้างอิงนะครับ ตัวที่สองก็คือชีตนะครับ ชีตเนี่ยผมจะไม่ให้มีอะไรเลยนะครับ มีแค่คำว่าชีตหนึ่งตัวนี้ แล้วก็จะไม่ใส่อะไรทั้งสิ้น จะให้ตัว เอ ไอ เนี่ยมันสร้างให้เองอัตโนมัติเนาะ สร้างชีตสร้างคอลัมน์ให้เลยนะครับ ตัวที่สามนะครับก็คือตัวสคริปต์นะครับหรือว่าแอปสคริปต์เนาะนะครับ ใครที่จะมาทำ อี พี สี่ ได้นี้ควรจะไปดู อี พี หนึ่ง สอง สาม มาก่อนจะได้เข้าใจเนาะนะครับ เพราะว่าถ้ากระโดดมาสี่เลยอาจจะงงนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรามีครบทั้งสามอย่างแล้วนะครับ ผมก็ได้เตรียม prompt ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนี่นะครับ โดยเราจะให้ทำการสร้างฟอร์มนะครับ เป็นระบบลงทะเบียนผู้ใช้เหมือนเดิมนะครับ เมื่อมีการสร้างฟอร์มก็มีการบันทึกข้อมูลลงชีตตามปกติเลย มีชื่อมีสกุล ชื่อผู้ใช้รหัสผ่านรูปโปรไฟล์ ทีนี้เราจะเพิ่มนะครับ ความสามารถเข้าไปก็คือให้สามารถทำงานในรูปแบบ CRUD ได้นะครับ เพิ่มอ่านอัปเดตและลบนะครับ จริงๆเราไม่ใส่วงเล็บมันก็เข้าใจนะครับ CRUD มันเข้าใจอยู่แล้วนะครับได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็จะมีการคอมเมนต์นิดนึงว่าโดยเฉพาะนี่ครับที่ที่ลองทำมานะนะครับ หลายๆ ครั้งเนี่ยมันจะเจอปัญหาเรื่องการลบอันอื่นไม่ค่อยมีปัญหาอัปเดตได้เพิ่มข้อมูลได้แต่พอลบนี่จะเออเลยนะครับ ผมก็เลยจะลองเพิ่มนะครับคอมเมนต์นี้เข้าไปบอกว่าในในฟังก์ชันการลบเนี่ยนะครับให้นะครับให้ทำแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับข้อ สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ อันนี้ก็คือแบบเดิมนะครับ เกี่ยวกับการอัพไฟล์นะครับ เข้าไปเก็บไว้ใดๆนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องเติมมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง App Script ยู อาร์ แอล นะครับ ข้อที่ หก นี้นะครับอ่ะเราก็มาที่การทำให้ใช้งานได้นะครับ ไปตรงกลางเลยนะครับ จัดการทำให้ใช้งานได้ก็ Copy ตรงนี้นะครับ ยู อาร์ แอล Web App นะครับ ก็ยกเลิกไปนะครับ เอามาใส่ตรงข้อ หก ก่อนอันดับแรกนะครับ อันที่สอง Sheet ไอ ดี อ่ะมาที่ชีตนี้นะครับ Sheet ไอ ดี ชีตที่เราจะใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับ ก็มาก๊อป ไอ ดี ตั้งแต่เลขหนึ่งเป็นต้นไปเนาะก่อน slash edit นะครับ copy มานะครับ ก็ใส่ไปข้อที่ เจ็ด นะครับ อันสุดท้ายที่เราจะใส่ก็คือ folder ไอ ดี นะครับแล้วก็ copy เลยนะครับ folder ไอ ดี ที่เก็บไฟล์นะครับ ซึ่งในรอบนี้นะครับเราจะให้เป็นการนะครับ เก็บแล้วเอา ยู อาร์ แอล นี่ในในข้อที่ สิบ นะครับ ให้ ยู อาร์ แอล ของรูปนะครับ มาแสดงในรูป แอล เอส สาม นะครับ ก็คือให้เก็บในรูปแบบ แอล เอส สาม ไปเลยนะครับ เวลาเวลาดึงรูปไปโชว์ในเว็บแอปนี่มันจะแสดงเป็นรูปได้นะครับ แอล เอส สาม นี่นะครับ แล้วก็ทำไมผมไม่ใส่อะไรลงในชีตเพราะว่าข้อ เก้า ผมสั่งว่า ถ้าชีตมีนะครับไม่มีอยู่เนี่ยนะครับ ให้สร้างสร้างชีตให้เลยแล้วพร้อมหัวตารางสร้างให้อัตโนมัติเลยนะนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยไม่ต้องทำอะไรนะครับ แล้วก็อันเดิมก็คือรอบันทึกให้สำเร็จแล้วก็โชว์ จี เอส ด้วย เมื่อเรานะครับใส่ข้อมูลครบตามนี้แล้วนะครับโอเคนะครับ เราก็จะเอาข้อมูลทั้งหมดนี้ไปให้ Canva เอ ไอ สร้างงานให้เรานะครับ มานะครับ วางลงไปครับ กดส่งไปเลยครับ มาดูว่านะครับ Canva เอ ไอ นะครับ จะสามารถทำให้เราจบใน prompt เดียวได้หรือไม่นะครับ แต่เราก็จะต้องเผื่อใจไว้นิดหนึ่งเนาะนะครับว่า ระบบมันซับซ้อนขึ้นนะครับ มันไม่ได้ง่ายเหมือนกรอกข้อมูลเอาไปบันทึกจบนะเหมือน อี พี แรกนะมันง่าย เพราะว่าระบบเรามันไม่ได้ซับซ้อนนะครับ แต่ตัวนี้ระบบมันจะเริ่มซับซ้อนขึ้น นะครับ เมื่อมีการแก้ไขมันก็จะต้องวิ่งไปหา ไอ ดี ของ Record นั้นว่าอยู่ที่แถวไหน นะครับ ถ้าตรงแล้วนะครับ ไปแก้ที่คอลัมน์ไหนอย่างเงี้ยนะครับ แก้เสร็จมันจะทำการบันทึกลงไปแทนที่อันเดิมยังไงอย่างเงี้ยนะครับ ระบบมันจะเริ่มซับซ้อน เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะมาดูว่า prompt ที่ให้นะครับใน อี พี นี้ มันจะจบใน prompt เดียวได้ไหมนะครับ ถ้าได้ก็คือประสบความสำเร็จเนาะนะครับ ถ้าไม่ได้ผมว่าไม่น่าเกินสอง นะครับ ไม่น่าจะเกินสองนะครับ ก็ลองดูนะครับ บางคนอาจจะ ในตัวอย่างนี้อาจจะไม่จบในหนึ่ง prompt แต่บางคนเอา prompt เดียวกันนะครับ ไปที่เครื่องตัวเองอาจจะจบก็ได้ แต่จริงๆแล้วนะครับ ถ้ามันเป็น prompt ที่ถูกต้องจริงๆนะครับ มันต้องจบตามหลักนะ มันต้องจบ และทีนี้ใครก็ตามที่เอา prompt นี้ไปใช้ มันก็ต้องจบเหมือนกัน นะครับ มันต้องจบเหมือนกัน ถึงจะเรียกว่า เป็น prompt ที่ถูกต้องและเป็น prompt ที่ดีนะครับ ที่สามารถที่จะใครเอาไปสั่งก็จะต้องได้ผลลัพธ์อันเดียวกันนะครับ นี่คือระบบ CRUD นะครับ ดูซิว่า Canva เอ ไอ นะครับ มันจะทำระบบให้เราได้ไหม ซึ่งถ้าทำระบบ CRUD ได้เนี่ยนะครับ ระบบอื่นๆ ผมว่ามันมันง่ายเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ถือว่าซับซ้อนแล้วนะตัวนี้ถือว่ามันซับซ้อนแล้ว เพราะว่ามีทั้งลบ มีทั้งอัปเดตนะครับ เนี่ยเวลาจะลบก็เหมือนกันนะมันก็จะต้องวิ่งหาข้อมูลก่อนว่ามันจะไปลบแถวไหนนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมก็บอกว่าให้มีการยืนยันข้อมูลก่อนนะ ว่าจะลบหรือไม่ลบอ่าถ้าถ้ากดแล้วลบเลยบางทีเราอาจจะพลาดได้ใช่ไหมนะครับ มันจะต้องมีการ confirm มันจะต้องมีการยืนยันก่อนอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าระบบนี้มันทำงานได้จริงนะครับ มันสั่งแล้วนะครับ มันจบจริงนี่นะครับ เราก็แค่ไปเพิ่มนะครับ เวลาเราจะเอาไปทำงานจริงนะครับ เพื่อแค่แค่ไปเพิ่มความสวยงามเนาะนะครับ อยากได้ความสวยงามแบบไหน responsive นะครับ อยากได้ความสวยงามแบบสีสันแบบ bootstrap นะครับ แบบ material แบบ tailwind อะไรพวกนี้นะครับ มันก็แค่ไปเติมเขียนคิ้วทาปากเฉยๆนะครับ ขอให้ระบบมันทำงานได้ก่อนนะเขาเรียกว่าขอให้ระบบมันทำงานได้จริงๆก่อน มันถึงจะไปเขียนคิ้วทาปากตอนหลังก็ได้เนาะอ่ะตอนนี้ครบแล้วนะครับ ห้าร้อยสี่สิบห้า บรรทัดเห็นไหมนะครับ ก็พอสมควรเนาะโค้ด ห้าร้อยสี่สิบห้า บรรทัด ถ้าเรามานั่งเขียนเองนะครับ กว่าจะได้แล้วก็กว่าจะรู้ว่าตัวไหนผิดตัวไหนถูกก็ไม่ง่ายเนาะแต่แค่ว่าโค้ดเนี่ยเขาทำให้เราเรียบร้อยแล้ว เนี่ยสร้างหน้าออกมาให้เราเรียบร้อยปึ้งนี่นะครับ ไม่พบการกระทำที่ระบุ เพราะว่าเรายังไม่มีอะไรเนาะเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ <laughs> ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองนะครับ เอา prompt ทั้งหมดนะครับ นี่มาสร้างดูเนาะเหมือนเดิมนะครับ เราก็เริ่มจากนะครับ slash slash นะครับเป็นการ comment code นะครับ หมุนลูกกลิ้งเมาส์นะครับ ลงมานะครับ หาปีกกาสุดท้ายกด shift แช่ไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ Ctrl C นะครับ ก็ได้หรือคลิกขวาคัดลอกก็ได้นะครับ มาที่ Apps Script เราครับ นี่ลบ my function เราทิ้งไปเลยนะครับ Ctrl V นะครับ กดปุ่มบันทึกนะครับ กดปุ่มบันทึก การทำให้ใช้งานได้นะครับ การทำให้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็อัปเดตตรงนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งทำครั้งแรกนี่นะครับ มันก็จะต้องมีการตรวจสอบสิทธิ์นั่นนี่ก็ทำตามต้องไปดู อี พี หนึ่ง สอง สาม ก่อนถึงจะเข้าใจเนาะนะครับ แต่ถ้าใครเคยให้สิทธิ์แล้วนี่นะครับ มันก็จะไม่ถามอีก มันถามครั้งเดียวเนาะอ่าผมก็จะปรับเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันใหม่ ก็ทำให้ใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยเสร็จสิ้นนะครับ มาทดสอบกันครับนี่นะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ ชื่อสมชายนี่นะครับ เรียนดี นะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับอ่ะสมชายนะครับรหัสผ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับอ่ะอัปโหลดรูปโปรไฟล์เข้าไปนะครับอ่าสมชาย สมชายอ่านี่สมชายเอาอ่ากดปุ่มบันทึกข้อมูลนะครับอ่าอันนี้คือการ create นะครับตัว C แรกนะครับจะ create ได้ไหมนะครับก็คือบันทึกข้อมูลลงไปที่ชีตได้ไหมนี่เพิ่มข้อมูลสำเร็จนะครับบอกว่าเพิ่มข้อมูลสำเร็จอ่ะเราก็มาเช็คชัวร์ก่อนนะครับเนี่ยมันจะมีชีตตรงนี้นะครับนี่ user นี่มันสร้าง user ให้เราแล้วนี่ครับอ่ะตัว C สำเร็จแล้วนะครับ create นะครับสร้างข้อมูลให้เราเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นชีตหนึ่งไม่ได้ใช้นะลบทิ้งได้เลยนะครับเวลาทำจริงเนี่ยลบทิ้งได้เลยนี่เราจะเริ่มใช้ user อย่างเดียวเนาะนะครับต่อไปนะครับเมื่ออ่าอัปโหลดได้แล้วนะครับนี่มันก็จะ read นะครับตัวนี้คือ read อ่านข้อมูลจากชีตขึ้นมาแสดงนี่นะครับอ่านข้อมูลจากชีตขึ้นมาแสดงทีนี้สมมติว่าผมอยากจะแก้ไขนะครับก็มาแก้ไขกดปุ่มแก้ไขตรงนี้นะครับดูว่ามันจะอัปเดตได้ไหมเนาะนะครับอ่ากดปุ่มแก้ไขตัวนี้ปึ้งนะครับมันก็จะดึงข้อมูลมาโชว์ฟอร์มเดิมแบบนี้นะครับเราจะแก้ไขอะไรนะครับเช่นผมอยากแก้ไขเป็นรหัสเอาชื่อผู้ใช้ก็ได้อ่าสมชายจริงๆแล้วต้องชื่อว่าแอดแอดมินอ่าเปลี่ยนเป็นแอดมินอย่างเงี้ยโอเคนะครับแล้วก็ลองอัปเดตดูนะครับลองอัปเดตดูตรงนี้จะต้องเปลี่ยนเป็นแอดมินอ่าเปลี่ยนเรียบร้อยอ่าแปลว่า U นะ C เสร็จแล้ว R เสร็จแล้ว U เสร็จแล้วก็คือนะครับอัปเดตได้แก้ไขข้อมูลได้นี่นะครับเหลือตัวสุดท้ายก็คือ delete นะครับ delete เดี๋ยวก่อนจะ delete ขอเพิ่มอีกสักข้อมูลก่อนนะครับ <laughs> นะครับขอเพิ่มอีกสักข้อมูลก่อนนะครับว่ามันเพิ่มได้ข้อมูลชัวร์ไหมนะครับสมพงษ์สมพงษ์คนขยันโอเคชื่อผู้ใช้ชื่อผู้ใช้เป็น user หนึ่งโอเครหัสผ่าน user หนึ่งโอเคนะครับอัปโหลดรูปอัปโหลดรูปสมพงษ์อ่าเป็นการ์ตูนนี่แหละ open เข้าไปกดบันทึกนี่นะครับถ้าเพิ่มข้อมูลสองคนบันทึกได้ก็สาม สี่ ห้าเป็นร้อยก็ไม่มีปัญหาแล้วเนาะนะครับตอนนี้ทดสอบตัว C อีกครั้งหนึ่งนะครับตัว C มาโอเคผ่านนะครับตัว C ผ่านแล้วนะนะครับแสดงว่า C R U ครบนะครับ เหลือ delete นะครับ delete ทีนี้ผมก็จะมาทดสอบโดยการกดไปที่ถังขยะนะครับ มันก็จะมี pop up ถามขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราบอกว่าก่อนลบให้ยืนยันหน่อยนะอ่ามันก็ทำตามเราเนาะนะครับ จากนั้นกดลบข้อมูล นี่ก็บอกกำลังลบข้อมูล ลบข้อมูลสำเร็จหายไป นี่หายไปแล้ว ก็แปลว่า CRUD ของเราเย่นะครับ ใช้งานได้นะครับ นี่ลบออกจากระบบเหลือแค่สมชายคนเดียว โอเค แปลว่านะครับ ระบบ CRUD ใน อี พี สี่ นี้นะครับ จบใน prompt เดียวนะครับ ใครที่จะเอา Canva AI ไปใช้นะครับ ให้ร้องกรี๊ดดัง ๆ เลยนะครับ โอเคนะครับ อี พี ห้า มีอะไรไม่รู้ ติดตามกันต่อไป สวัสดีครับ